สวัสดียามเย็นครับเย็นนี้เนี่ยนะครับผมก็จะพาออกไปปั่นจักรยานกันนะครับก็อยากจะปั่น อยู่ที่1ถึง1ชั่วโมงครึ่งนะครับวันนี้ก็จะปั่นลดน้ำหนักสักหน่อยนะครับผมก่อนอื่นเลยเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวเรามาชั่งน้ำหนักกันก่อนนะครับว่าน้ำหนักผมเนี่ยนะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตัวเลขที่ออกมาเนี่ยนะครับผมก็อยู่ที่ 86.70 นะครับก็ถือว่าเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราก็จะออกไปปั่นกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับผมก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับเราก็จะออกตอน 5:15 นะครับผมเดี๋ยวก็จะมาถึงบ้านเนี่ยนะครับผมประมาณที่ 6:30 นะครับ ถึงบ้านแล้วนะครับมาชั่งน้ำหนักกันนะครับว่าน้ำหนักเนี่ยจะออกมากี่กิโลนะครับก็คือว่า 85.45 กิโลนะครับผมโอ้หายไปเยอะเหมือนกันนะครับโอเคครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้เนี่ยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับให้กับช่อง YouTube ปั่นไปกับกะทิด้วยนะครับสวัสดีครับ